คุณศรีสุวรรณอาจจะแฉทั้งหมดก็ได้ อาจจะหนาวสะท้านไปทั้งซวงนะพี่น้อง ดังนั้นที่บอกคุณศรีสุวรรณติดคุกแน่ๆนี่ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะพี่เดนะใจเย็นนะ ลูกพี่เดกูจะออกตัวล้อฟรีว่าศรีสุวรรณติดคุกแน่ๆผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ ครับ เพราะการที่ปล่อยให้คุณศรีสุวรรณนะ ต้องเผชิญ ชะตากรรมเพียงลำพังนะครับโดยไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยนี่ มันอาจจะเกิดยุทธการแฉครับ ใช่ไหมคุณเห็นว่ามี นักการเมืองฝั่งไหนที่ไปเกี่ยวข้อง และใครเป็นคนแต่งตั้งเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะมันคือจิ๊กซอว์ที่จะสาวกลับไปนะพี่น้อง แล้วผมห่วงเห็นพี่เดย์ว่าไม่รอดแน่ติดคุกแน่นะครับ